ทำไมคุณถึงฆ่าคนใน Minecraft ฮีโร่บาย สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับTOR Torpedo เองแล้วนะครับ วันนี้นะครับผมไปเจอเรื่องราวหลอนๆนะครับในเกม Minecraft นะครับผมในเกม Minecraft เนี่ยมันจะมีตัวละครอยู่ตัวหนึ่งนะครับ ชื่อว่า Herobrine มันเป็นเรื่องราวลึกลับมากที่แบบนานๆจะเจอกันทีนะครับแล้วเปอร์เซ็นต์น้อยมากที่จะเจอนะครับ ผมก็จะมาเล่าประวัติคร่าวๆของ Herobrine ให้ฟังนะครับ Herobrine นะครับมันเป็น NPC ตัวหนึ่งนะครับที่ สร้างสิ่งก่อสร้างต่างๆในโลกของ Minecraft นะครับผมเขาก็จะสร้างพวกเหวแม่น้ำอะไรพวกนี้นะครับหรือแม้กระทั่งเขาไปตัดต้นไม้อะไรอย่างนี้ก็ได้นะครับจริงๆแล้ว Herobrine นี่เราจะมองเป็นตัวอะไรก็ได้นะจากประวัติที่อ่านมาเขาเหมือนสามารถทำได้ทุกอย่างเลยนะครับ แล้วก็เห็นเขาบอกว่าไอ้เจ้า Herobrine เนี่ยเขาเป็นเหมือนคนที่เข้ามาเล่นก่อนพวกเรานะครับ แล้วเขาติดอยู่ในเกม Minecraft ไม่สามารถออกไปได้นะครับผม เขาก็เลยสิงอยู่ที่นั่นตลอดกาลเลยนะครับเหมือนเล่ร่อนอยู่ในโลกของ Minecraft เลยนะครับผมแต่ถ้าเกิดใครได้เจอ Herobrine นะครับซึ่งต้องขอบอกว่าบางคนถึงกับต้องยอมตายเลยดีกว่าเพราะว่าเจ้า Herobrine เนี่ยจะทำทุกวิถีทางนะครับเพื่อที่จะไล่ล่าฆ่าพวกเราให้ได้นะครับไม่ว่าเขาจะวาร์ปมาเขาสามารถวิ่งได้รวดเร็วหรือแม้กระทั่งเอาไฟเผาเราจนไหม้เกรียมได้เลยนะครับโหซึ่งพอผมได้ยินอย่างนี้แล้วผมก็เลยแบบรู้สึกว่า อยากท้าทาย challenge นี้นะครับโดยการโทรหา Herobrine เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าผมจะโทรหา Herobrine แล้วจะเกิดอะไรขึ้นบ้างไหมโอเคครับเพื่อนๆเดี๋ยวผมจะลองโทรหา Herobrine ดูนะครับว่าจะติดหรือเปล่านะครับ เฮ้ยติดด้วย รับสิ Herobrine รับ เหมือนจะไม่รับนะครับ ผมว่า Herobrine น่าจะกำลังสร้างสิ่งปลูกสร้างอยู่ครับหรือไม่ก็กำลังฆ่าคนอยู่เดี๋ยวผมรอก่อนเดี๋ยวค่อยโทรหาอีกทีนะครับผมเรามาดูกันอีกสักรอบนะครับ เฮ้ย ฮีโร่บายตัดสายทิ้งเฉยเลยเป็นคนที่แบบไม่มีมารยาทจริงๆนะครับฮีโร่บายผมรู้สึกว่าเขาอาจจะไม่พอใจเราที่เราโทรไปกวนเขานะครับ ผมยังไงผมจะต้องทำภารกิจให้เพื่อนๆให้ได้เพื่อที่จะติดต่อกับฮีโร่บายนะครับโอเคเดี๋ยวผมไม่ยอมแพ้นะครับเราต้องโทรอีกทีนะครับเมื่อกี้เขาวางสายต่อหน้าผมนะครับโอเค ครั้งนี้ถ้าไม่ติดผมว่าจะยกเลิกภารกิจแล้วนะครับเดี๋ยวจะมาโทรเป็นครั้งสุดท้ายดู รับสิฮีโร่บายรับ รับ เฮ้ย เฮ้ย ฮีโร่บายรับแล้ว ฮีโร่บาย คุณคือฮีโร่บายใช่ไหม เฮ้ย ฮีโร่บาย ทำไมคุณถึงฆ่าคนใน Minecraft อะ ฮีโร่บาย ทำไมคุณถึงฆ่าคนใน Minecraft ฮีโร่บาย คือกูฟังไม่รู้เรื่อง อะไรนะ ฮะอยากกินฟักทอง อ๋อฟักทองใช่ไหมเดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าจะส่งเข้าเซิร์ฟเวอร์ Minecraft ให้โอเคไหม อะไรนะ อะไร ใครได้ฮีโร่บาย เหมือนเขาจะคุยไม่รู้เรื่องนะครับหรือว่าผมคุยไม่รู้เรื่องก็ไม่รู้ฮีโร่บายผมมีเรื่องจะถามอีกเรื่องหนึ่งตอนนี้คุณถูกลบออกไปแล้วไม่ใช่เหรอคุณยังอยู่เซิร์ฟเวอร์ Minecraft ได้ยังไง อยากกินลาบหมูอ๋อข้าวเหนียวด้วยมะฮีโร่บาย โอ้ยรู้สึกเสียงเขาหลอนมากเลยนะครับเพื่อนๆผมคุยกับเขาไม่รู้เรื่องเลยครับกับฮีโร่บาย ฮีโร่บาย ช่วยทำอะไรก็ได้อะที่ทำให้รู้สึกว่าคุณมีตัวตนจริงๆอยู่ในนี้ เฮ้ย เฮ้ย โห โห Herobrine เหมือนจะไม่พอใจผมอย่างมากเลยนะครับเหมือนเวลาผมติดต่อกับใครหรือว่าติดต่อพวกวิญญาณอะไรอย่างเงี้ยส่วนมากจะไม่ค่อยพอใจกันทั้งนั้นนะไม่รู้เป็นเพราะอะไรนะครับผมว่าผมจะผูกมิตรกับผีนะครับแต่เขาก็ไม่ค่อยผูกมิตรกับผมเท่าไหร่ผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันแต่ว่าฮีโร่บายนี่แบบ อันนี้มันของจริงเลยนะครับถ้าใครได้เจอจริงๆอ่ะจะรู้ ว่าเป็นยังไง เฮ้ยฮีโร่บายโทรมา ฮีโร่บาย เฮ้ยฮีโร่บายพูดไทยได้มันใช้ Google เหรอวะ ทันสมัยนะเราฮีโร่บายผมชื่อต่อตอร์ปิโด
อะไรนะ
ต่อตอร์ปิโด
ชื่อต่อตอร์ปิโด
ใช่ฮีโร่บายรู้จักผมไหม
ต่อตอร์ปิโด
ผมเคยเล่นกับคุณอยู่อะฮีโร่บายตอนเวอร์ชัน 1.6 อะ
แกอยู่ที่ไหน
ตอนนั้นอะผมอยู่ตรงรัศมี X
ฉันถามว่าแกอยู่ที่ไหน
ผมอยู่ที่บ้านครับ
อยู่ที่บ้าน ตรงไหน
ใช่ ขอไม่บอกแล้วกันครับฮีโร่บาย
ต้องการอะไร อยากมาใช่ไหม
ผมอยากปลดปล่อยฮีโร่บายเป็นอิสระนะครับผมได้ยินประวัติคุณคุณไม่สามารถออกจากเกมได้ครับคุณติดอยู่ในนั้นตลอดกาลนะครับ
แต่ทำไม
แล้วคุณคอยอาฆาตคนทั่วไปที่อยู่ในนั้นนะครับ คุณฆ่า player ไปหลายคนมากเลยนะครับฮีโร่บายรู้ตัวไหมครับ มีเรื่องเหรอครับ ผมมีเรื่องทุกคลิปอยู่แล้วครับทุกคลิปแม่งฆ่าผมตลอดเลยครับไอ้พวกผีเนี่ย สตีฟอะไรนะครับ อะไรนะครับ ไม่รู้จักครับอะไรวะ พูดชัดๆสิ ไม่รู้จัก พูดชัดๆดิ จะ ฮีโร่บายเป็นไรวะ สตีฟไม่รู้จักครับ โทษนะครับฮีโร่บายเพื่อนเล่นเหรอครับมาคุยกันอย่างเงี้ย ผมทำให้คุณโกรธเหรอฮีโร่บาย ฮะ จะฆ่าผมเหรอฮีโร่บายเพื่อนๆครับช่วยเป็นพยานด้วยนะครับถ้าผมเป็นไรไปนะครับเป็นเพราะฮีโร่บายนะครับฮีโร่บาย นายฆ่าผมไม่ได้หรอกเพราะว่าผมมีพยานเป็นเพื่อนๆใน YouTube นะครับ ผมไม่มีวันยอมให้คุณไปฆ่าทั้งเซิร์ฟนะครับเพราะว่าผมจะปกป้องเพื่อนๆใน Minecraft เอง ไม่ได้ครับเขาเป็นเพื่อนรักผมนะครับ อะไรของมันเนี่ย จริงๆผมว่าฮีโร่บายมันท่าจะบ้านะ จริงๆมันก็ไม่ได้น่ากลัวอย่างที่คิดหรอกครับเพื่อนๆ ก็อย่าไปกลัวมันเลยนะครับ ถ้าเกิดไปเจอใน Minecraft ถ้าเจอฮีโร่บายจริงๆ ก็จากที่คุยเขาก็ดู friendly ดีนะครับ ก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลยนะครับฮีโร่บายยังถามที่อยู่ผมเลย แสดงว่าเขาไม่สามารถรู้ที่อยู่ของเราได้นะครับ ถ้าเราโทรไป โอเคครับสำหรับวันนี้ฮีโร่บายก็ไม่มีอะไรแล้วครับ เป็นผีที่กระจอกงอกง่อยมากนะครับผมก็เลยรู้สึกว่าไม่น่ามาท้า challenge มันเลย ก็โอเคสำหรับใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กด Subscribe กันด้วยนะครับ โอเคสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน bye เดี๋ยวเก็บของก่อน